สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ถึงพิธีสำคัญนะครับ คือการครอบครูครับ บางคนอาจจะบ่เคยเห็นว่าเป็นยังไงนะครับ นี่เป็น อ่าอีก หนึ่งพิธีนะครับสำหรับการ ยกอ้อย่อครูนะครับคายอ้อนะครับ มีพาไปเบิ่ง อีกนางเอกเนาะโอ้คนละพระเอกน้อยไหม ขอพรกับพ่อกับแม่
พระเอกหน่อย <laughs> หน่อยอีหลี
ให้ศิลปินแล้วก็แดนเซอร์เราขอมาขอวอน
ฝรั่งน้อย เป็นสาวแล้ว
ของเธอเต็มกล่องเลยไม่เอา
จะพูดตะหักตะอ่อนตะแอะ ขอบคุณครับ เฮ็ด ปัวรัวเอเลี่ยอยู่กับมี ตะอ้อตะแอะนี่แม่เนี่ยตะอ้อตะแอะนี่แม่
อันนี้ยังครับคุณ
อิติอตะ
กำลังกระติบขอบคุณขอบคุณครับ
พ่อคิดน้ำมนต์อาอีหลามา หายหายหายสุข
หายไปแล้วต่อไปนี้
ความสามารถกันนะ พี่ดีกว่าครับเองปังนะปีนี้ขอให้เป็นปีของหนู
คลายไปหมดแล้ว
โชว์อะไรออกมาก็ให้แบบ
ความรู้สึกของคน
เราเคยเจอกันแต่วันแรก ไม่น่าเชื่อว่าจะมาเจอตรงนี้อีก
จงมา
มาแน่
มามามา
ไม่เป็นไรมีแต่จะเจริญ เป็น
ไป
ไม่เป็น
คู่อือลือไหม
อะไรดีล่ะ ปังๆนะ เต็มที่พ่อช่วยเต็มที่ ไปกัน
เด้อ ปังปังพอ นั่นเพลงปอมแปมให้เอาความสามารถของตัวเองเอาความดีของตัวเองมาสั่งงานสู้งาน
ครับสำหรับน้องมิว แต่น่าจะเกิดจากเพิ่นเคยมี ผมเดาว่ากันเป็นคนที่มีครูมีบารมีเคยยกอ้อยอครูนะครับ มีครู บ่รู้เพิ่นสิระลึกถึงอิหยังนะครับ
ถือว่าเป็นปีแรกแล้วก็เป็นปีที่ อ่าเป็นปีเงินปีทอง ของหนู ตั้งใจสร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์แฟนเพลงนิยมชื่นชอบพ่อมั่นใจว่าจะทำได้แค่ไหนจะไป ปัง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 
โอ้ขนาดครับขอบคุณเฮียขอบคุณบอสครับขอบคุณต่อที่ให้ความเมตตาให้ความกรุณาให้งานให้การมีอยู่มีกิน ครับขอบคุณ
อันนี้คือครอบที่ดีอายุหลายแล้ว ว่าครอบ
เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นกับน้องหมิว ตอนที่ปู
<chuckles> ค่ะ คือ ก่อนหน้านี้นะหนูเป็นเด็กบึงกาฬแล้วหนูนับถือปู่อือลือมาก จน มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับหนูเยอะแยะมากมาย แล้ว หนูเคยไปปฏิบัติธรรมที่ภูลังกา แล้ว พระธุดงค์ท่านก็บอกว่าหนูเป็นลูกหลานปู่อือลือนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว ท่านก็เคยบอกว่าจะมีเพลงเป็นของตัวเองเกี่ยวกับปู่อือลือ เกี่ยวกับมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับคนที่บึงโขงหลง มันก็ถามว่ามันเกี่ยวกับตรงนี้ไหม ตอนแรกหนูก็ไม่ได้คิดว่า มื้อนี้มันมันมันเป็นอะไรที่พอมาถึงปุ๊บปู่ มาทักว่า เอ้า ลูกสาวปู่อือลือเหรออะไรเงี้ย ปู่มาแล้วอะไรเงี้ย เหมือนกับว่ามากับหนูอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเมื่อกี้ปู่ก็เลยเจิมหัวมา มาแล้วมาแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกแบบ มาจริง ๆ อะไรเงี้ย แล้วท่านก็บอกว่านี่ร่างดีๆเลยอะไรเงี้ย ใช่ใช่ มันก็เลยแบบเหมือนความรู้สึกไม่รู้เหมือนกันอยู่ๆมันก็ออกมาเอง
ม
ใช่เพราะว่าหนูหนูมีความสัมพันธ์กับที่นั่นคือรู้สึกว่าเหมือนผูกพันที่นั่นมาก
อ๋อก็คืออันดับแรกคือปู่สนชัยท่วงก่อนเลย
ๆท่วงก่อนเลยค่ะ โดยที่ปู่ไม่รู้เลยว่าหนูเป็นคนที่ไหนมาอะไร ใช่ใช่
เป็นคนอหย่างจากไซ
ใช่ค่ะ
เราเขานับถือผู้ใดเขาก็ไม่ได้ไปบอกผู้ใด
ไม่บอก หนูไม่รู้จักท่านอาจารย์ด้วยซ้ำ
ครับ
หนูไม่ได้รู้จักท่านอาจารย์มาก่อนค่ะ
ครับ
แล้วอาจารย์บอกว่ามาแล้วปู่ลือมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
น้ำตาแตกเลย
ไม่ไหว
อ่าเอาโอเคให้น้องหมิวปังปัง
ค่ะ
นะครับ เป็นที่นิยมชมชอบของ เอฟ ซี แฟนคลับ
ค่ะ
นะครับเฮงเฮงปังปังดังดังรวยรวยๆ
สาธุค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เฮงเฮงปังปังครับดีแม่หัวใจของน้องโจพูดได้เลยตั้งใจปากฟัง
แต่ว่าพยายามจะทำให้ดีที่สุดจำผมจำเสมอเลยว่าวันที่ผมเข้าไปหาใครไม่ได้ผมจะเอาผมไปคู่บอลโจผมคิดว่าประหยัดปฏิญาณตนว่า
มาอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว
มาอยู่ด้วยกัน
ปังปังดูแลด้วย
ทำให้ดีที่สุดมีอะไรเราคุยกันมีอะไรเราคุยกัน
เป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลลูกเต้าช่วยกัน
ครับ
โอ้นี่ครับมาที่นี่เป็นไงมาใหม่เนาะเออจงมาใหม่ใจดีเสี่ยนนท์เข้าไปใส่เหรอเนี่ยเด้อเสี่ยนนท์เข้าไปใส่เด้อลูกเด้อ
เมื่อกี้เราอยู่นี่
สู่วงการหมอลำก็ขอให้ลูกใส่ละเสี่ยนนท์เดี๋ยวเรามาพบกับคนเด็กลูกหลานกันนะ
ตั้งใจนะลูกนะ
พี่พิษรบกวนโทร
บอยเบิกบานโอ้สา
โทษทีโทษที
พี่บอย
เดี๋ยวหนู
ยังไงก็
พี่พีชคะ
ทำกลางของเครื่อง
พี่พีชคะ
หมอเลาะ
ฝาก
เครียดจากแฟนๆหน้าเวทีก็ขอให้บอยเบิกบานชื่อบอยเบิกบานขอพรสร้างความสุขให้แฟนๆแล้วก็นะฮะอยู่เป็นพลังกำลังหลักของทีมงานสาวน้อยและเพื่อนคู่หัวหน้าฝากไว้น้ำบอยเด้อเมืองแย่งทีมงานเฮามวนมวนกันเออจากคำว่า
โทรพี่หน่อย
ปังๆนะพี่บอยเด้อ
น้ำมนต์ให้
แม่ผมดีจ้า
ยูทูบไปดิครูบอกเทวดาน้อยมาอยู่
ตั้งลูกเด้อ ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานด้วยกันสู้สู้สู้รวยรวยปังปังแฟนคลับแฟนเพลงนิยมชม
เดียวพรมน้ำมนต์ไหม มาเดียว
มาเดียวค่ะ
พรมน้ำมนต์ไหมเนี่ย
ใส่แล้ว
อ้าว
นะ
ก็เลยที่เปิดเผย พจกมด
แปลว่า แปลว่า
อีเป่า ชาร์จแบตได้ไหม
ความสามารถของตัวของมาสร้างสรรค์ผลงานความสามารถของตัวเองที่ตอนนี้ก็ว่า มีโอกาสนั้นคืออย่าลืมโอกาสของตัวของอย่าลืมความสามารถของตัวเองที่มีตรงนี้เอามาออกมาใช้ มีโอกาสที่จะปังมีโอกาสที่จะดังมีโอกาสที่จะรวย อย่าคิดว่างานเป็นเล่นอย่าคิดว่าบนเวทีจะทำอะไรก็ได้โอกาสมาแล้วสิ่งที่ดีมาแล้วทำให้ความอยู่ตั้งใจสร้างสรรค์ ปังนะลูกเด้อ ฮักแพง ข้าวซาลาเปา ลูกนะ ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานด้วยลูกเด้อ ตั้งใจสร้างสรรค์ผลงาน
เข้มแดงเลยเสียอาม เข้ม เข้มแดงเลย
มันร้อน
มันจะลุยมันเออกำมือเอากำมือเอา
โอ้ยเอาด่างนี้ได้ก่อนมีอย่างกันทีเลย
เอา บึ้งคือมานั่งนี่
ก็ได้จังอวยด่างมาใส่ห้อง
สิไปเช่าห้องไว้สัตว์
พระเอก อันนี้พระเอกเลยครับเจอก่อนหมูกรอบก่อน
ที่ลื่น
เอาฝากพี่น้องครับเป็นกำลังใจ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ครับ
โจกมาน้ำกัน สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เป็นเปิดฤดูกาลสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับพี่น้องมาไม่ได้เข้ากลุ่มปิดได้นะครับทักไปที่ ซื้อบัตรออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับ